สวัสดีครับผมพบกับสอนเนสสปอร์ตครับอีกเช่นเคยวันนี้ผมมีทัศนฟุตบอลมานำเสนออีกสามคู่ประจำวันที่สี่กรกฎาคมนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าร่วมครอบครัวเดียวกับผมแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์แล้วคลิกไปที่ลิงก์นั้นหรือไปทาง แอท เอส ที เจ็ดเจ็ด รับรองได้เลยว่าได้รับข่าวสารข้อมูลในโลกลูกหนังโลกฟุตบอลแบบเข้มข้นจัดเต็มแน่นอนรวมถึงทัศนะฟุตบอลแบบแม่นเป๊ะตรงเป๊ะทุกวันเหมือนเดิมครับผมและถ้าคลิกไปในนั้นจะได้ร่วมเล่นกิจกรรมมากมายและมีของรางวัลที่แจกทุกวันนะครับผมส่วนตัวฟุตบอลเน้นๆในบ้านของผมก็ยังคงหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมทุกวันครับผมแค่ไปทาง แอท เอส ที เจ็ดเจ็ด และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบแปดทีมสุดท้ายและเป็นนัดแรกนะครับผมเป็นทีมคู่แรกเลยนะครับผมในเตะในรอบนี้ระหว่างฟูมิเนเซ่เจอกับอัลฮิลาลนะครับผมทางฟูมิเนเซ่เองเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเส้นทางการผ่านมาถึงรอบนี้ถือว่าดุเดือดและใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเล่นมาสี่เกมรอบแบ่งกลุ่มคือเสมอไปสองนะครับผมแล้วก็ชนะหนึ่งนัดแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้แล้วนัดล่าสุดเพิ่งคว่ำทีมที่เพิ่งเข้าชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างอินเตอร์ไปสองประตูศูนย์แบบพลิกความคาดหมายเลยถือว่าฟูมิเนเซ่เองก็เป็นทีมจากบราซิลเป็นทีมดังแล้วก็เป็นทีมม้ามืดอยู่พอสมควรสำหรับปีนี้นะครับผมสำหรับฟูมิเนเซ่เองส่วนทางอัลฮิลาลต้องบอกตามตรงว่านี่สิม้ามืดของจริงนะครับผมทีมดังจาก ซาอุโปรลีกต้องบอกตามตรงว่าแม้ว่าจะมีซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมเยอะอยู่พอสมควรแต่ก็เล่นได้สมคุณภาพซูเปอร์สตาร์แดนยุโรปเลยนะครับผมเพราะว่าโหแต่ละตัวนี่ของอัลฮิลาลเนี่ยสามารถสร้างความอันตรายได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมแล้วการที่ผ่านมาถึงรอบเนี่ยคว่ำไปแล้วหลายทีมเหมือนกันนะครับผมโอ้โหเรอัลมาดริดก็เสมอนะครับผมแล้วก็เสมอซาวบวกนะครับผมล่าสุดคือแบบว่าชนะแบบเฉือนชนะต่อแมนซิตี้แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงครับผมอัลฮิลาลแล้วคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับผมผมก็มองว่าคู่นี้ด้วยการเข้ารอบมาแบบพลิกล็อกที่ผ่านเข้ารอบมากันแบบนี้ผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยมีโมเมนตัมที่จะเป็นผู้ชนะอยู่ทั้งคู่นะครับผมผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ดูเดือดและมันแน่นอนแต่ผมก็ยังมองว่าอัลฮิลาลเนี่ยยังมีตัวนักเตะที่ดีกว่าฟูมิเนเซ่นะครับผมยังมีคุณภาพของทีมที่ดีกว่าฟูมิเนเซ่ผมก็เลยมองว่าใครไปทางอัลฮิลาลเนี่ยหวานเจี๊ยบครับแล้วก็มาที่คู่ที่สองนะครับผมระหว่างพาวไมรัสเจอกับเชลซีนะครับผมทางพาวไมรัสเองเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเป็นทีมที่ม้ามืดอยู่พอสมควรนะครับผมตอนแรกเนี่ยที่เจอมานัดล่าสุดเนี่ยรอบสิบหกทีมเนี่ยเจอโบตาโฟโกในทีมบ้านเดียวกันเนี่ยถือว่าโบตาโฟโกเนี่ยมีเป็นทีมที่เหมือนจะดีกว่าพาวไมรัสนะครับผมเพราะว่า head to head ของโบตาโฟโกนั้นดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วก็กลับกลายเป็นพาวไมรัสนั้นผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมาได้นะครับผมแม้ว่าฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มจะกระท่อนกระแท่นมีเสมอบ้างชนะบ้างแต่ก็ไม่มีแพ้เลยนะครับผมเหมือนต่างจากเชลซีเลยนะครับผมเชลซีเองก็ มาชนะรันอย่างต่อเนื่องนะครับผมฟอร์มก็เพิ่งกลับมาดี สอง นัดล่าสุดนะครับผมแล้วก็มีนัดที่แพ้ต่อฟลาเมงโกไปบ้างนะครับผมแต่นัดนั้นก็เข้าใจได้เพราะว่าเชลซีเองก็เหลือผู้เล่น สิบ คนในเกมนั้นนะครับผมแล้วล่าสุดเนี่ยเพิ่งโอ้โหถล่มเบนฟิก้าไป สี่ ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ผ่านมาในรอบนี้ถือว่าเชลซีเองเนี่ยตอนนี้ก็มีหวังที่จะทะลุไปไกลถึงนัดชิงเลยนะครับผมเพราะว่าอีกสายนึงเนี่ยโอ้โหไม่มีทั้งอินเตอร์ไม่มีทั้งแมนซีที่ตกรอบไปแล้วนะครับผมโดยการที่โดนฟูมิเนเซ่กับอัลฮิลาลตบมานั่นเองนะครับผมแล้ว head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจะเป็นทางเชลซีชนะพาลไมรัสได้แต่ผมก็ยังมองว่าพาลไมรัสเนี่ยน่าจะจอดป้ายแค่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วแหละไม่น่าจะไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วที่เหลือน่าจะเป็นทีมจากยุโรปแล้วนะครับผมผมก็ยังมองว่าเชลซีเนี่ยน่าจะไปได้ลึกกว่านี้แน่นอนหรือว่าอาจจะไปเป็นแชมป์เลยก็ว่าได้ผมก็เลยมองว่าลัสพาลมัสอ่ะ ผมก็เลยมองว่าพาลไมรัสเนี่ยไม่น่าจะสู้เชลซีได้ใครไปทางเชลซีเนี่ยหวานเจี๊ยบครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับผมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ระหว่าง แอล เอ Galaxy นะครับผมเจอกับแวนคูเวอร์นะครับผมทาง แอล เอ Galaxy เองเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าปีนี้ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผม ไปอยู่อันดับ สิบห้า ของตารางนะครับผมส่วนทางผู้มาเยือนอย่างแวนคูเวอร์เองก็รั้งอันดับสองของตารางถือว่าคู่เนี้ยน่าจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยสูสีกันสักเท่าไหร่นะครับผมดูดูจาก head to head แล้วอ่ะทาง แอล เอ Galaxy มักจะขี่แวนคูเวอร์อยู่พอสมควรนะครับผมช่วงหลังมาเนี่ยเจอกันมาห้านัดแวนคูเวอร์ชนะได้แค่นัดเดียวที่เหลือ แอล เอ Galaxy ชนะได้ทั้งหมดเลยแม้ว่าแวนคูเวอร์จะทำประตูได้แต่ก็สู้ แอล เอ Galaxy ไม่ได้เลยนะครับผมแล้วนั้นเนี่ย แอล เอ Galaxy ก็ได้เปรียบด้วยนะครับผมได้เล่นในบ้านแต่ฟอร์มการเล่นของ แอล เอ Galaxy เองเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับผมแม้ว่าเล่นในบ้านนัดล่าสุดจะชนะมาสองประตูศูนย์แต่สามนัดหลังสุดที่เล่นมาเนี่ย แอล เอ Galaxy ไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดส่วนทาง Vancouver เองก็ฟอร์มไม่ต่างกันเลยครับผมห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่สองนัดเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดเลยนัดล่าสุดก็บุกไปชนะ แอล เอ เอฟ ซี ได้หนึ่งประตูศูนย์นะครับผมผมก็ยังมองว่า แอล เอ Galaxy เนี่ยได้เปรียบนะครับผมที่เล่นในบ้านแล้วด้วย head to head เนี่ยผมว่า แอล เอ Galaxy น่าจะมีจุดที่สามารถพลิกกลับมาชนะ Vancouver ได้นะครับผมแล้วผมก็มองว่า Vancouver แม้จะอยู่อันดับสองก็จริงแต่น่าจะสู้ระบบและการวิธีการเล่นของ แอล เอ Galaxy ไม่ได้ผมเลยมองว่าใครไปทาง แอล เอ Galaxy เนี่ยหวานเจี๊ยบครับแล้วสามแมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีอัลฮิลาลเชลซีแล้วก็ แอล เอ Galaxy นะครับผมใครไปตามนี้ยังไงหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าร่วมครอบครัวเดียวกับผมแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์และคลิกไปที่ลิงก์นั้นหรือไปทาง แอท เอส ที เจ็ดเจ็ด รับรองได้เลยว่าฟุตบอลตัวเน้นๆฟุตบอลตัว วี พี ในบ้านของผมยังคงหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมครับผมไปทาง แอท เอส ที เจ็ดเจ็ด ได้เลยครับ